ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอหารัยังไงเมื่องานนี้ฮอยรุนเองบอกว่าขำๆไม่ได้เห็นบ่อยนะยิงเท้าขวาถึงสองประตูเมื่องานนี้แฟนบอลถึงกับอ้าปากค้างนะฮะเมื่อบราซุสฮอยรุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องที่ได้เห็นบ่อยครั้งกับการยิงประตูเท้าขวาทั้งสองประตูในเกมที่นาโปลีบุกชนะเครเมลโมเดนเซ่ไปถึงสองต่อศูนย์นาโปลีกลับมาลงเล่นในเกมเซเรียอาหลังจากที่คว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียเน่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้บุกชนะคาราโคเมเดเซ่ไปสองต่อศูนย์จากการเหมายิงของทางด้านของฝั่งฮอยรุนมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งฮอยรุนซึ่งคว้ารางวัล Man of the Match พูดถึงการยิงด้วยเท้าขวาซึ่งก็เป็นเท้าข้างที่ถนัดไม่ถนัดทั้งสองประตูในครั้งนี้ผมมีความสุขมากกับผลเกมการแข่งขันชัยชนะสองต่อศูนย์ณสนามแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเครโมเดนเซ่เป็นทีมที่สร้างปัญหาให้กับหลายทีมในฤดูกาลนี้จึงเป็นงานยากหน่อยแต่เราก็ได้สามแต้มเต็มกลับบ้านให้กับนาโปลีนะฮอยรุนเองก็ดูเหมือนว่าเป็นผู้เล่นคนละคนจากตอนที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเจ้าตัวเองก็มองว่าเป็นการพัฒนาฝีเท้าขึ้นในทุกๆฤดูกาลผมพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกๆฤดูกาลนะซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยหนุ่มแน่นตอนอยู่กับอาตาลันตา ตอนนี้ผมเองนั้นมีประสบการณ์มากขึ้นการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ผมได้ลงเล่นร่วมกับผู้เล่นชั้นยอดหลายคนอย่างดาโบริโนซึ่งก็ไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควรนักเพราะเขายิงไม่เยอะแต่เขาช่วยทีมได้เยอะมากและก็เป็นผู้เล่นชั้นยอดเขาสำคัญกับเราในครั้งนี้มากโขจริงๆเลยนะก็เป็นว่างานนี้ราซุสฮอยลุนก็บอกเลยนะว่าเขาเนี่ยเจ๋งนะฮะทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขายิงเท้าที่ไม่ถนัดแถมเข้าประตูอีกต่างหากมันจะอะไรกันเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงถ้าผีช้าเนี่ยอดนะเมื่อเรือนัดคุยใหม่เร่งบรรลุข้อตกลงเชเมโยให้ครบถ้วนให้จงได้เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเดินหน้าเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อที่จะ บรรลุข้อตกลงคว้าตัวอองตวนเชเมโยกองหน้าทีมชาติกาหน้าของบรมัสให้ได้ครบถ้วนโดยเร็วที่สุดฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดซื้อขายรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความมั่นใจอย่างมากว่าจะได้ตัวเชเมโยมาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานข่าวระบุนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีการพูดคุยกับบรมัสและตัวแทนของเชเมโยอีกครั้งช่วงสัปดาห์นี้เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงให้ครบทุกรายละเอียดแม้ที่ผ่านมาจะมีการรายงานข่าวบอกว่าสามารถตกลงทางวาจาเรื่องข้อตกลงส่วนตัวกับกองหน้ากึ่งปีกทีมชาติกาหน้าไปแล้วก็ตามทีเดอะไทม์รายงานข่าวบอกว่าบอลบรอดมัดนั้นคาดกันว่าจะได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเช่นกันหลังจากที่ทีมของอาร์เน่สล็อตทำการติดต่อไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็มีการพูดคุยอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเงื่อนไขในการฉีกสัญญาจำนวนกว่า หกสิบห้า ล้านปอนด์จะมีผลบังคับใช้ช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยด้านเชเมโยเองก็ดูเหมือนเลยนะว่าความมีความตั้งใจนะฮะที่จะย้ายไปร่วมงานกับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และต้องการจะตัดสินใจที่รวดเร็วและก็ได้บทสรุปกับต้นสังกัดใหม่ของตนเองก่อนวันที่หนึ่งมกราคมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูยังคงหารืออย่างต่อเนื่องเรื่องการคว้าสตาร์ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในครั้งนี้นะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูตกเป็นข่าวว่ายังคงสนใจในการจะคว้าตัวคาร์ลอส บาเรบามิดฟิลด์ตัวสำคัญของไบรตันอย่างหนักแม้ซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะล้มเหลวเพราะว่าถูกเรียกค่าตัวเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์มาถึงตอนนี้ปีศาจแดงยังคงคุยไม่หยุดเพราะว่าบริเวณอาโมริมเห็นว่าแข้งวัยสิบแปดรายนี้เหมาะสมที่สุดแล้วกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่ตามมาโดยบาเรบาโชว์ฟอร์มเทพสองฤดูกาลหลังกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เนื้อหอมที่สุดเก่งทั้งตัดบอลต้นเกมและก็วิ่งไม่หยุดโดยที่แมนยูเคยติดต่อไบรตันในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์มาแล้วแต่ฝั่งไบรตันยืนกรานว่าไม่ขายถูกๆนะและก็สามารถที่จะรั้งนักเตะให้อยู่ช่วยทีมในล่าผลบอลสดในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จอย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเปิดเผยล่าสุดบอกว่าแมนยูยังคงติดต่อเอเจนต์บาเรบาอย่างต่อเนื่องและก็มองเขาเป็นเป้าหมายร่วมกับอดัมฟอร์ตันของพาเรชและก็เอเลียสแอนเดอร์สันของฟอเรสแต่บาเรบาคือตัวเลือกอันดับหนึ่งในขณะนี้ แม้ว่าการย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมจะเป็นเรื่องยากนะเพราะไบรตันนั้นไม่เปิดประตูขายแต่ว่าถึงแม้ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก แล้วไบรตันก็ยอมคุยกับทัพปีศาจแดงพร้อมลุยทันทีขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเองนั้นก็เผยว่าเคยยื่นข้อเสนอถอยไปแล้วเพราะเชื่อว่าบาเรบานั้นอยากไปแมนยูในครั้งนี้ซะมากกว่าใช่ครับถ้ามาก็วินวินเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงได้ทั้งสองฝ่ายแมนยูหัวใสเจรจาโรม่าดิวสลับตัวเซอร์ซีแลกเซ็นเตอร์แบ็กเสริมแกร่งดีกว่าในครั้งนี้เมื่องานนี้ไม่ต้องขายแล้วนะฮะเอามาแลกกันดีกว่าไหมหลังจากที่มีการรายงานข่าวบอกว่าโรม่ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูพิจารณาในการที่จะปล่อยโจชัวเซอร์ซีดาวยิงชาวดัชโดยเป็นการยืมตัวและก็จะซื้อถาวรหลังจบซีซั่นด้านโจชัวเซอร์ซีก็บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางของโรม่าเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้การตัดสินใจขึ้นอยู่กับทางด้านของฝั่งแมนยูว่าจะยอมปล่อยตัวดาวเตะรายนี้ในครั้งนี้หรือไม่ล่าสุด อาร์ เอส โรม่าไบรท์รายงานข่าวบอกว่าแมนยูนั้นกำลังเจรจากับโรม่าสโมสรในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีถึงความเป็นไปได้ของดีลสลับตัวนักเตะระหว่างเซอร์ซีและก็เอวานส์เอนติก้าเซนเตอร์แบ็กของโรม่าเชื่อกันว่าเซอร์ซีอาจจะย้ายไปโรม่าแบบยืมตัวตลาดหน้าหนาวและหากผลงานที่น่าพอใจ โรม่าอาจจะซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าจากนั้นแมนยูถึงมีโอกาสเดินหน้าในการคว้าตัวเอนดิก้าเข้ามาเสริมแนวรับสำหรับฐานะของเซอร์ซีต้องการจะย้ายทีมเพราะว่าจะได้โอกาสในการลงสนามอย่างเสมอเพื่อที่จะลุ้นติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปโดยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายในช่วงปีหน้าเพิ่มเติมในครั้งนี้นั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้น่าสนใจนะผม win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะถ้าได้มาแมนยูก็ win ทางด้านของฝั่งโรม่าก็ win เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเข้าทางแล้วแมนยูมีลุ้นได้แข้งจอมขยันเสริมทัพมกราคมนี้ขอแค่ทำตามหนึ่งเงื่อนไขก็พอแล้วเรียกว่างานนี้ ทางด้านของฝั่งสื่อฟิกชาเจสนะฮะสื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวบอกว่าแมนยูทีมชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสในการคว้าตัวคอนเนอร์กาลเกอร์กองกลางทีมชาติอังกฤษจากแอตเลติโกมาดริดศึกลาลิกาสเปนช่วงเปิดตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แมนยูต้องการเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นเป้าหมายหลักซึ่งตอนนี้อาจต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนหลังจากที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมมีปัญหาการบาดเจ็บจนต้องพักนานนับเดือนขณะที่มาดูเอล อูกาเต้ก็กำลังฟอร์มตกอย่างหนักในขณะนี้ทางนี้แมนยูตกเป็นข่าวว่าสนใจคอนเนอร์กาเลเกอร์มาสักระยะหนึ่งแล้วเนื่องจากว่ามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับทางด้านของเชลซีคริสตัลพาเลซและก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งสถานการณ์ล่าสุดอาจทำให้ปีศาจแดงเปลี่ยนแผนมาเสริมทัพในช่วงตลาดรอบนี้ล่าสุดนั้นฟิกชาเจสได้เปิดเผยบอกว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นพร้อมจะเปิดทางให้กับแมนยูในการคว้าตัวคอนเนอร์กาเลเกอร์หากได้ค่าตัวประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทโดยมีข้อแม้ว่าต้องเป็นการซื้อขาดเท่านั้นหรือว่าจะไม่รับข้อเสนอในการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดค่าตัวดังกล่าวถือว่าอยู่ในระดับที่แมนยูจ่ายไว้และก็หลังจากที่ใช้งบเสริมทัพไปแล้วมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ขณะที่เป้าหมายหลักทั้งคาร์ลอสบาเรบาของไบรตันเอริชแอนเดอร์สันของนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็อดัมวอชตันของคริสตัลพาเลซก็แพงเกินกว่าที่จะเซ็นสัญญาในตลาดนักเตะช่วงหน้าหนาวในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะงานนี้ถ้าได้มาทุกอย่างก็แฮปปี้หมดนะครับผมแมนยูขึ้นชื่อว่าแมนยูอยู่แล้วแฮปปี้อยู่แล้วนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอริกเซนชี้คำวิจารณ์ของอัมบริมไม่ได้ส่งผลดีต่อนักเตะหลังจากที่ระบุเลยนะว่าแมนยูชุดปีที่แล้วคือทีมที่แย่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โดยคริสเตียนเอริกเซนอดีตกองกลางของฝั่งแมนยูได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อคำพูดของบริเวณอัมบริมผู้จัดการทีมทัพปีศาจแดงที่เคยวิจารณ์ผลงานของทีมชุดนี้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ว่าเป็นทีมที่แย่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยยืนยันว่าคำพูดลักษณะดังกล่าวไม่ได้ส่งผลดีต่อนักเตะแต่อย่างใด อาโมริมเคยวิจารณ์ผลงานของทีมหลายต่อหลายครั้งตลอดช่วงเวลาที่คุยกับทีมและก็คุมทีมช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เขาได้ให้สัมภาษณ์ในลักษณะดังกล่าวซึ่งเอริกเซนมองว่าเกิดขึ้นในจังหวะที่นักเตะนั้นกำลังพยายามที่จะรับมือกับเสียงวิจารณ์จากภายนอกในครั้งนี้อยู่แล้วเอริกเซนซึ่งอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า หลังค้าแข่งกับทีมเป็นเวลากว่า สี่ ปีมองว่าคำพูดดังกล่าวนั้นยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับนักเตะโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์จากอดีตนักเตะที่ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ในครั้งนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะผมไม่คิดนะว่ามันจะช่วยนักเตะได้บางเรื่องคุณสามารถพูดกันภายในทีมได้แต่การพูดออกไปข้างนอกนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดมากมายนัก และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ